สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สวยตะลึงอแมนด้า ออบดัม แต่งชุดไทยรำบวงสรวงบูชาพญานาค สง่างามจริงๆครับสำหรับอแมนด้า ออบดัม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ที่ล่าสุดเธอได้แต่งชุดไทยเต็มยศรำบวงสรวงพญานาคณ ลานนาคาเบิกฟ้าตำบลจุมพลอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ในงานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาค โดยงานนี้จัดขึ้นภายใต้การควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด โดยในปีนี้มีนางรำเข้าร่วม ห้าร้อย คน แต่ละคนจะต้องฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้ว งานนี้อแมนด้าเผยว่าได้รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้มารำพิธีบวงสรวงเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลก อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเป็นกำลังใจนะคะท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ